สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วันนี้เราเข้าหน้างานเดิมครับ นี่ เรามาขุดเป็น คลองไส้ไก่ ลึก 1 เมตรครับ วันนี้นี่เจ้าเขียวเหนียวซับไม่ได้มาด้วยนะครับ ไปขุดหลุม ขุดติ้งอยู่ แถวบ้านขวาวครับ เอาจะแกแสรงโอ้ยจะแกโกน ท่าสว่างครับ รากไม้มันเยอะครับ ปัดยากหน่อย แต่มันไม่ใช่คลองไส้ไก่แล้วครับอันนี้มันคลองตรงไก่ เอาตรงๆนี่เลย ต้องหามีดหาเลื่อยครับมาตัดแล้วก็คลุมผ้ายาง ไม่งั้นไม่ได้ครับ รากไม้เยอะ รากไม้ล้วนๆเลย ใช้ปุ้งกี้ สโลปนี่ น่าจะขุดยากครับ เราทิ้งหน้างานตรงนี้ ไม่ได้ทิ้งครับ ย้ายหน้างานตรงนี้ก็ประมาณ 2 วันนะ เรามัวแต่ไปทำงานที่อื่นครับ เพราะว่างานเขาเร่งที่อื่น ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่ เมื่อวันก่อนนี่ได้อึ่งตั้งหลายตัว เจ็ดแปดตัว ถ้าคนต้มก็พอต้มนะ ตัวใหญ่ๆ เลย ดินทรายอย่างสวยเลย ในป๊ายันนี่ถ่ายคลิปเสร็จก็นู่นไปงานศพต่อนะครับ เพราะว่าเขาเผาวันนี้ เผารู้สึกเหมือนยากหน่อยครับ เพราะว่าเขาทำพระราชทานเพลิงศพ คลองนี้ก็น่าจะ 1 วันพอดีครับ ก็ความยาวอยู่ประมาณ 60-70 เมตร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ